เอาอีกแล้วครับ เจสซี่ลินการ์ดซอหมดอนาคตหรือเปล่าครับ โอ้โห ล่าสุดโค้ช เอฟซีโซครับ เอาอีกแล้วครับ จวกลินการ์ดบอกว่าไม่มุ่งมั่นมากพอนะครับ สงสัยจะอยู่ยากแล้วครับ เมื่อล่าสุดครับ คิมกีดองผู้จัดการทีมของ เอฟซีโซออกโรงวิจารณ์เจสซี่ลินการ์ดนะครับอดีตกองกลางของแมนยูว่ายังสู้เพื่อทีมไม่มากพอ ครั้งก่อนก่อนเบรกทีมชาติก็โดนครับ ครั้งนี้โดนอีกแล้วนะครับ ลินการ์ดครับย้ายมาค้าแข้งที่ศึกเคลีกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับหลังกลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์นับตั้งแต่หมดสัญญากับนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อจบฤดูกาลที่แล้วครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ยังไงก็ตามครับลินการ์ดเพิ่งออกสตาร์ทตัวจริงเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจาก สี่ เกมให้กับ เอฟ ซี โซลโดยยังยิงประตูหรือแอสซิสต์ไม่ได้เลยแถมล่าสุดก็ไม่มีชื่อลงเล่นในเกมที่เสมอกับกังวอน เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ ล่าสุดคิมกีดองผู้จัดการทีมของ เอฟ ซี โซลบอกว่า ผมคิดอยู่หลายครั้งในการถอดเจสซี่ลินการ์ดออกจากทีม ผมไม่คิดว่านักเตะที่ไม่ยอมทุ่มเทวิ่งเต็มที่ถึง สองถึงสาม นาทีควรจะเป็นนักฟุตบอลนะ ถ้าเขาไม่พยายามต่อสู้หรือไม่ยอมวิ่งให้มากกว่านี้ นักเตะคนอื่นที่ลงสนามตลอด เก้าสิบ นาทีเขาเล่นดีกว่า หากคุณใช้ชื่อเสียงในการเล่นฟุตบอลเนี่ยคุณไปเอาพวกนักเตะที่แขวนสตั๊ดไปแล้วไม่ดีกว่าเหรอ โอ้โห โดนแบบนี้ก็เจ็บจี๊ดเหมือนกันนะครับสำหรับเจสซี่ลินการ์ดต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่กีดองเนี่ยวิจารณ์ลินการ์ดผ่านสื่อครับ โดยย้อนไปเมื่อไม่นานมาเนี่ยครับ ช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติก็ตำหนิไปทีหนึ่งทำนองเดียวกันนี่แหละครับไม่ทุ่มเทมากพอเล่นให้กับทีมไม่มากพอไม่เหมือนเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆสำหรับเจสซี่ลินการ์ดไม่ยอมวิ่งนะครับ มีรายงานบอกว่าลินการ์ดตอนนี้กำลังพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บหมอนรองกระดูกข้อเข่านะครับและยังไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ด้วยนะครับนั่นแหละครับ ก็โดนวิจารณ์ไปแบบไปโดยปริยายครับล่าสุดก็โดนอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าอยู่ยากไหมนะที่เกาหลีใต้ครับถ้าไม่ทุ่มเทมากพอครับ โค้ชก็ด่าเอาเลยครับพูดกันตรงๆไปเลยว่านักเตะคนนี้ไม่ยอมทุ่มเทมากพอนะครับ แล้วแบบนี้ลินการ์ดจะออกมาตอบโต้หรือว่าจะมีประเด็นอะไรหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมตามข่าวกันยาวๆ